วันนี้เมนูขนมจีนน้ำยาเนาะจ้ากำลังต้มปลาอยู่ อันนี้เนาะเครื่องเนาะ มี หอมแดงเนาะพริก พริกก็กระชายเนาะแล้วก็ปลาวันนี้เอาตีนไก่มาใส่ด้วยเนาะ ตีนไก่ เป็นน้ำยาปลาเนาะจ้ะน้ำยาปลาตีนไก่ ปลานิล ปลาเปื่อยแล้วเนาะจ้ะปลาเปื่อยแล้ว ไม่ได้ปิดแก๊สบ่
โอ้
โอ้เปื่อยแห้ง ตักออกเนาะจ้ะจะไปตำเนาะ ตักไอ้ปลาตัก พริก ตักหอม ตักไอ้ เดี๋ยวอ่อนไฟลง
ร้อนร้อนร้อน ไอพี่กะ
เอา แข้งน้ำเลยสิว่าเห็น เอาบ่ตักเอานั่นออกน้ำบ่ หอมนะ
อืมมันต่างๆที่หลัง อืมว่ามันสิเผ็ด
บ่ตักออกไปพร้อม
นี่
ขิงตักแล้วบ่ ไปตำก่อนคือบ่ตักพร้อมกัน อืมเฮีย เดี๋ยวไปเบิ่งตอนตำนะจ๊ะเดี๋ยวจะไปตำผสมกัน ตำเครื่องนะจ๊ะตำพริกก่อน แยกแล้วบ่
อยากให้ตอนเผ็ด
ก็บ่เอายางออกนี่เนาะ อันนี้นะจะที่เราตักออกอันนี้ปลา ตำ ตำกระชายกับพริกให้มันแหลกก่อน ตำให้มันละเอียดก่อนเนาะ ต้องละเอียดมากดอกพอปีๆ ยุงโอ้ยุง ฮะขนาดนี้ยังยุงกัดอยู่นะ อืมเออมา <laughs> เบิ่งไก่ บ่เห็น เออนี่
ส่วนนะ ส่วนนะ หมายบ่ได้ได้ฮ้อน
ตอนนี้ตอนน้อย เอาเนื้อปลาเนาะจ้ะที่เรา เนื้อปลาที่เราต้มใส่เนาะ
ที่ จงไถหน่วยบ่นี่
มาใส่เบิดก็ได้ เอาตัวนั้นไว้แต่กินนะ <laughs> ของมันแสบ ปิ้นเอากระดูกออก
อืมจับ นี่ก็ได้
เอาก้างออกค่ะ น้ำปลาเป็นตาแซ่บนะคะพอละ
ปลา
พอละ
ตัวละเก้าสิบห้าบาทพันเด้อนี่
อ่ะตำ
เก้าสิบห้าพันเด้อ ตัวใหญ่
ยุง ขนาดในบ้านยังกัดอยู่ยุง เปิดเลยเปิดหลังบ้านอยู่ ตำเสร็จแล้วเราจะเอาไปใส่หม้อนะจ๊ะใส่หม้อโอ้ยยุงแม่หลายจ้ะ
ใส่ใส่ลูกชิ้นอยู่
ลูกกินอยู่ใส่
อยู่ในตู้
บอกเออเดี๋ยวใส่ เอาไปเทใส่หม้อนะจ๊ะตำเรียบร้อย มาใส่เลย นำเครื่องที่เราตำมาลงหม้อนะจ๊ะ ใส่ตีนไก่ด้วย น้ำหลายหลาย
อืม
เทเลย
หมดแล้ว
น้ำล้างครก
แซ่บอยู่หั่นล่ะ
ลูกชิ้นปลาอู้ไหวไหวไหวรอให้น้ำเดือดนะ ให้น้ำเดือดอีกรอบนึงแล้วค่อยใส่ ค่อยใส่ไอ้ใบมะกรูดกับต้นหอมนะจ๊ะ แล้วให้น้ำเดือดเนาะจ๊ะ ขั้นตอนสุดท้าย เดี๋ยวชิมก่อน เดี๋ยวผงนัวมาใส่ น้ำเดือดแล้วนะจ๊ะลูกชิ้นน่าจะสุกแล้ว ชิมเรียบร้อยปรุงเครื่องเรียบร้อยนะอร่อย แล้วก็ใส่ผักหอม ใบมะกรูดนะจ๊ะลงไป ขั้นตอนสุดท้าย น้ำเยอะมากโอ้ย เยอะนะเนี่ย <laughs> กินอยู่สองคน ลูกกับมืออยากมือบ่นะจ๊ะ พาพี่น้องกินข้าวกินอันขนมจีนน้ำกันจะแซ่บบ่จ้า ลูกชิ้นมีแต่ลูกใหญ่ๆ มาเด้อพี่น้อง กินขนมจีนน้ำยาตีนไก่ลูกชิ้นนำกัน <laughs> กินป่า ขอบคุณนะคะที่รับชม มาจ้าแซ่บๆแซ่บๆ